ครับสวัสดีครับ วันนี้ได้มาอ่าชมไร่อ้อยของของคุณน้าน้าอะไรครับ
น้า น้าสมทรัพย์งามดีจ้า
ครับ ได้เอาโสมแดงเข้ามาฉีดกับอ้อยนะครับ อ้อยแปลงนี้เนาะ
จ้า
นี่แปลงนี้นะ เนี่ย แตกต่างกันไหมครับคุณน้าครับ
โอ้จะแตกต่างกันโพด
แตกต่างเนาะโอ้อ้อยอ้อยนี่ตอใหญ่เนาะ
จ้า
อ่ะดูใกล้กล้องดูใกล้เลยครับเนี่ย ตอใหญ่มากเลยนะสวยด้วยเนาะ ลำใหญ่ลำนี้ใหญ่ตอใหญ่เลยครับเนี่ย อันเนี้ย ฉีดโสมแดง พริกกับอะมิโน
จ้า
เนาะ อย่างเนี้ย
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
โอ้ เยอะมากเลย
เหมือน
เอากล้องดูทางนี้อยู่นี่ทางนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันเนาะ นี่เหมือนกันเลยนะสุดยอดเลย ลำใหญ่ครับ ทุ่มหัวเลยนะ ขวดขวดนี้ฉีดได้กี่ไร่ครับเนี่ย
วันนี้สิได้ได้สิบไร่จ้า
หลับลงครา
สิบไร่เนาะ
นอน
โอ้คุ้มเลยเนาะสิบไร่ถ้าเป็นเคมีนี่กี่ถุงเนี่ย
เจมี่กะ
ก็ทุกค่ำคืน
ครั้งหนึ่งเนี่ย
ยี่สิบถุง
เจอเธอที่ปล
นู่นแหละครับ
สองเทีย
ยี่สิบยี่สิบกระสอบใส่สองครั้ง
ครับ แล้วแล้วชุดเนี้ยชุดเนี้ยกี่บาทนะที่ที่ที่ซื้อมา
ก็ได้
หนึ่งพัน
พันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาทโอ้โหคุ้มครับ ใช้ทั้งสิบไร่เนาะ
จ้า
แล้วก็ประหยัดฉีดเป็นเนตอใหญ่ด้วย
แตกแตกต่างกันแตกต่างกันป่ะ
ใบเขียว แตกแตกต่างกันไหม
โอ้ยจะแตกต่างค่ะโพดเนาะ
อืม
อืม
พอใจไหม
เจอเธอที่ไร
พอใจเนาะ
ใส่จักคะแนน
หายใจคะแนน
ให้ร้อยคะแนน
โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยม
ดูครับ นี่คือไร่อ้อยที่ไม่ได้พ่นพ่นโสมแดงนะครับ ยังไม่ได้พ่นต่างกันมากกับไร่ตรงข้ามเนี่ยครับนี่นี่คือพ่นโสมแดง อ้อยปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย อายุอ้อยพร้อมกันตรงนี้คือ พ่นโสมแดงไปครั้งหนึ่งนะครับความแตกต่างกันขนาดไหนดูเอา
เวลา
ระหว่างใช้กับไม่ได้ใช้ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ครับดูต้นนิดเดียว
เหมือนดังโลก
แปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็ฉีดแดงครับ นะครับ แดง ตอใหญ่ตอใหญ่ทั้งหมดนะครับก็ต้นนะครับ โสมแดงสุดยอดเลยครับ ขอขอบคุณทาง จีนที่ผลิตโสมแดงมาให้พวกเราได้ใช้กันแล้วก็ให้เกษตรกรได้ใช้อย่างมีคุณภาพขอบคุณครับ